Idle สอง ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ hold นะครับ ก็จะเป็น สามสิบหก เท่ากับ normal นะครับ ตรงนี้เราตั้งค่าได้เลย สมมุติเราจะต้องเปลี่ยน hold นะครับ เราก็หมุนไปที่ สามสิบหก แล้วเราก็กดทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็หมุนเลือกตัวเลข สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มีสาระความรู้มาฝากกับเพื่อนๆ อีกแล้วนะครับ จากในคลิปที่ผ่านมาก็จะมีสาวๆ สวยๆ นะครับ เป็นคุณครูนะครับ มาสร้างสีสันให้กับคลิปของผมนะครับ ก็ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆ อาจจะแบบว่าเออมันดูแปลกตาไปนะครับ ก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ หลายๆ คนก็เฝ้ารอนะครับ ว่าพี่เอกไม่เห็นมีสาระความรู้มาฝากกับเพื่อนๆบ้างเลยนะครับ มีแต่งานส่งลูกค้านะครับ ตอนนี้คือผมอ่ะเอ่อไม่มีงานแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลุยในเรื่องของความรู้แล้วก็เรื่องของการฝึกเก็บเบสิกพื้นฐานนะครับ แต่ในคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการเข้าสู่โหมด gyro นะครับ มีเพื่อนๆทักมาทางทางไลน์นะครับว่าเอ้ยทำไมพอเข้า gyro แล้วเนี่ยทำไมมันขึ้นมาให้เลือกก่อนว่า Rudder Elevator แล้วก็ Aileron นะครับ กับวิทยุ ที สิบสี่ เอส จี นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าไปหน้านั้นก่อนแล้วเราค่อยไปเลือกในส่วนของ Rudder อีกนะฮะมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเข้าในส่วนของ Rudder อยู่แล้วนะครับนะครับ เราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย แต่ว่าวันนี้ผมจะทำเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างวิทยุ FlySky นะครับ ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้กับวิทยุ ที สิบสี่ เอส จี ว่าเวลาที่เราเข้าโหมดของ gyro เนี่ยเราเข้ายังไง หลายคนใช้วิทยุของ FlySky เนี่ยแล้วงงนะครับ บางคนตั้ง hold ยังตั้งไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะฮะ ตั้ง hold ตั้ง throttle curve นะครับ แล้วก็มีคำถามมาถามว่าวิทยุ FlySky ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะตั้ง idle ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับกับเพื่อนๆสมาชิกชาว เอฟ ซี เอกสายหมุนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องเอกสายหมุนชวนชิมนะครับ ช่องนี้ ร้านไหนอร่อย ร้านไหนจัดแล้วดูน่าสนใจ ดูสวยงามนะครับ ผมจะบุกไปถ่ายทำนะครับ ไปทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดู ในละแวกจังหวัดลพบุรี แล้วก็จังหวัดสระบุรีใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นจังหวัดอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสได้ไป ผมก็จะไปเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เที่ยวบ่อยนะครับ ไม่แล้วก็ไม่รู้ว่าเออร้านอาหารจังหวัดลพบุรีหรือสระบุรีหรือว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ย มันมีอาหารอะไรบ้างนะครับ แล้วมีร้านไหนที่น่าสนใจ มาดูคลิปผมนะครับ ผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในละแวกจังหวัดลพบุรีสระบุรีนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะครับ น้ำมันแพง <laughs> นะยังไม่มีต้นทุนอะไรมากมายนะครับ ก็ มีกล้องหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็มีผมนะครับ แล้วก็มีใจนะครับ ที่อยากจะทำคลิปมาฝากกับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าใครที่อยู่ ที่เป็นแฟน เอฟ ซี นะครับของผมนะแฟนคลับ เอฟ ซี ของผมเนี่ย สามารถที่จะ ใครที่เป็นสายกินนะฮะสายกินแบบ สายเที่ยวนะครับ นั่นแหละมาดูคลิปผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาฝากเพื่อนๆ นะครับ โอเค ก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การตั้งค่าวิทยุนะครับ ที สิบสี่ เอส จี ในโหมดของ Gyro กับ FlySky ในโหมดของ Gyro เนี่ย มันเข้ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกับวิทยุ ที สิบสี่ เอส จี กันก่อนนะครับ การเข้าสู่โหมดของ Gyro นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นเข้าหน้าหลักนะครับ ก็กด เอ็ม ดี แอล รัวๆสองทีนะครับ แล้วเราก็หมุน scroll bar ย้อนหลังกลับไป ก็จะมีคำว่า Gyro นะครับ แล้วเราก็กดตรงกลางเข้าไปทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นสามอันเรียงแบบนี้นะครับ อ่า ของผมก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ เราก็หมุนไปที่ ไปที่ rudder นะครับ เราไม่ต้องไปเข้า aileron elevator อะไรพวกนี้นะครับ เราเข้าที่ rudder เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวที่สองก็ เอ วี ซี เอส นะครับ เราปล่อยมันนะครับ นะครับ เนี่ยครับ พอเวลาเรา สับ hold นะครับ มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นคำว่า hold นะครับ พอเราเป็น normal นะครับ ก็เป็น normal พอเราสับ idle หนึ่งปุ๊บ มันก็จะเป็น idle หนึ่ง เรากดเข้าไปนะครับ ปุ๊บ นะครับ ก็ ก็จะมาเข้าหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เพื่อนๆสามารถที่จะไปตั้งค่าได้เลยนะครับ normal สามสิบแปด นะครับ idle หนึ่ง สามสิบหก นะครับ idle สอง ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ hold นะครับ ก็จะเป็น สามสิบหก เท่ากับ normal นะครับ ตรงนี้ เราตั้งค่าได้เลย สมมุติเราจะต้องเปลี่ยน hold นะครับ เราก็หมุนไปที่ สามสิบหก แล้วเราก็กดทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็หมุนเลือกตัวเลขได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่ยากเลยนะฮะ หลายๆคนคืออาจจะไม่ได้เข้าหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าใหม่ให้ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะฮะ เราจะหมุนไปทางนี้ก็ได้นะครับ กดทีหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นให้เลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ rudder นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันทีนี้เรามาดู FlySky กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเครื่องบินปีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะฮะ Model Select นะครับ เราเลือก Variable Pitch นะครับ กด Cancel ค้างไว้นะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วนะครับ ตอนนี้มาดูในส่วนของโหมด gyro นะครับ ไปที่ไขควงนะครับ ประแจนะครับ เรียกว่าประแจนี่ครับ gyro gyroscope นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้มัน off อยู่นะครับ เราก็เปิดเป็น on นะครับ โหมดของ normal นะครับ มันจะมีแค่ normal อย่างเดียวนะครับ มันไม่มี idle หนึ่ง idle สองนะครับ วิทยุตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องต้องต้องเข้าใจด้วยนะฮะ มันมีแค่โหมดเดียวนะครับ นะครับ เราเอาเราเอากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือกไป สมมุติเราเลือกที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ พอเราจะให้มัน save ค่านะครับ กด cancel ค้างนะครับ มันก็จะออกมานะครับ ตอนนี้เราไปเช็คดูอีกทีนะครับ มันก็จะเป็น ห้าสิบสี่ นี่ครับ ที่เราเลือกไว้นะครับ นี่ครับ การเข้าโหมด gyro แล้วเดี๋ยวในคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาเข้าอย่างอื่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครับก็ไม่ยากเลยนะครับ กับวิทยุ ที สิบสี่ เอส จี นะครับ มันแต่ผมจำได้นะว่าตอนที่ผมได้วิทยุมาใหม่ๆอ่ะ ผมมาหัวทิ่มไปประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ เปิดคู่มือดูด้วย แล้วก็ลองกดลองคำลองผิดๆถูกๆนะครับ เฮ้ยทำไมมันละเอียดจังทำไมมันมีอะไรเยอะแยะจังนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราจับทางให้ถูกนะครับว่าการเซตฮอเนี่ย มันจะมีเข้าอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ Endpoint Throttle Curve Pitch Curve Gyro นะครับ Hold เราจำไว้แค่นี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของการตั้งเวลาในส่วนของอย่างอื่นเนี่ย คือเราก็แยกไปก่อนนะครับ เราเอาแค่หลักๆก่อนว่ามันต้องเข้าตรงไหนนะครับ เราต้องหาเมนูนั้นให้เจอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหาเมนูนั้นเจอแล้วปุ๊บเนี่ย แต่ว่า ที สิบสี่ เอส จี เนี่ยมันจะลึกนะครับ มันจะแยกในส่วนของ normal hold idle หนึ่ง idle สอง idle สาม ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dual rate หรือว่าอ่า endpoint แล้วก็ gyro นะครับ เดี๋ยวในคราวหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าในส่วนของ rudder เนี่ยนะครับ ที สิบสี่ เอส จี เนี่ยมันเข้ายังไงนะครับ และการตั้งค่าแยกเนี่ยคือ hold normal idle หนึ่ง idle สอง idle สามเนี่ยมันต้องตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากเข้าไปกด subscribe นะครับ กดติดตามแล้วก็เข้าไปรับชมนะครับ กับช่องเอกสายหมุนชวนชิมด้วยนะครับ ผมจะแปะอีกผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านบนนะครับ หรือถ้าใครที่ ติดต่อจะต้องการที่อยากจะรู้ว่าเข้าไปดูตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยว มาคอมเมนต์ทางด้านล่างของคลิปด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับแล้วก็ส่งลิงก์ไปให้นะครับ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ถือว่า ก็มีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกกับมือใหม่หลายๆหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะมากก็น้อยนะครับ ก็ ก็ผมจะยังอยู่กับเพื่อนๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ไม่หนีไปไหนนะครับ สำหรับในคลิปวันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ หกพัน กว่าคนแล้วนะครับอยากได้หลักหมื่นนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วชอบผมนะครับ ก็ กดให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูอีกตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปในวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ